จังหวัดยโสธรนะคะเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนออน 50 ปีศรียโสธรรวมถึงกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารค่ะ
ที่จังหวัดยโสธรโดยนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรปลัดจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการชมรมแม่บ้านมหาดไทยสื่อมวลชนและบุคลากรเจ้าหน้าที่จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดยโสธรสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนสออน 50 ปีศรียโสธรและกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรทั้งนี้เพื่อให้ถังขยะเปียกที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นจุดเรียนรู้และสาธิตการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนและที่ว่างสร้างอาหารตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์และจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้ครบ 100% ในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้และเพื่อเป็นการทำความดีถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565
ในส่วนของจังหวัดยโสธรก็ขอความร่วมมือในการที่ทำถังขยะเปียกที่เป็นถังขยะเปียกครัวเรือนลดโลกร้อนนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทรงเจริญพระชนมายุ 90 พรรษานะครับแล้วก็เพิ่มกิจกรรมในเรื่องของการทำที่ว่างสร้างอาหารปลูก สวนครัวนะครับรั้วกินได้นะครับ
นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนนั่งรถรางไปเยี่ยมเสริมกำลังใจในการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่บริเวณบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรบ้านพักปลัดจังหวัดยโสธรและบ้านพักของหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดยโสธรเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดยโสธรอีกทั้งยังเป็นการต่อยอดการพัฒนาการบริหารจัดการขยะและขยายผลแนวทางการพัฒนาการลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดและรองรับการขยายพื้นที่อินทรีย์ของจังหวัดยโสธรให้เป็นเมืองเกษตรอินทรีย์หรือ Land of Organic ต่อไป
สำหรับกิจกรรมถังขยะเปียกรวมถึงกิจกรรมที่ว่างสร้างอาหารนั้นนะคะนับเป็นการขับเคลื่อนและต่อยอดเรื่องของการบริหารจัดการขยะและที่สำคัญเป็นการลดก๊าซเรือนกระจกในพื้นที่จังหวัดยโสธรด้วยล่ะค่ะ